สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ยังอยู่ในเรื่องเดิมนะเด็กๆ ก็คือเรื่อง commands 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 หรือว่าแปลว่าประโยคคำสั่งนั่นเองค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันยังอยู่ใน unit เดิมนะ unit ที่ 1 ค่ะ หรือว่าหน่วยที่ 1 นั่นเอง ชื่อของหน่วยที่ 1 ก็คือ First day at school First day at school ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนักเรียนเตรียมหนังสือเรียนเลยนะคะเด็กๆ หนังสือเรียน Smile One ค่ะ เปิดไปที่หน้าที่ 8 ค่ะ เปิดไปที่หน้าที่ 8 เลยนะ ดูใน exercise ที่ 2 ค่ะ exercise ที่ 2 มีรูปภาพกับคำศัพท์นะคะ โจทย์บอกว่า look and say ให้นักเรียนดูนะคะ แล้วก็พูดตามนะ เดี๋ยวครูจะอ่านคำศัพท์แต่ละคำให้นักเรียนฟังและนักเรียนอ่านตามครูค่ะ เริ่มที่คำแรกค่ะ คำแรกคือ listen listen อย่าลืมอ่านตามนะ คำที่สองค่ะ look look stand up stand up sit down sit down open your book open your book close your book close your book ทีนี้เราไปดูความหมายกันนะคะ เริ่มที่คำแรกค่ะ listen จำได้ไหมคะ listen แปลว่า ฟังนั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะ look look แปลว่า ดูหรือว่ามองค่ะ ต่อไปคำที่สามค่ะ stand up stand up แปลว่าอะไรคะนักเรียน stand up แปลว่า ยืนขึ้นค่ะ ต่อไปคำที่สี่ค่ะ sit down sit down คำนี้ตรงกันข้ามกับคำว่า stand up เลยค่ะ เพราะว่า sit down แปลว่า นั่งลงนั่นเองค่ะ คำที่ 5 ค่ะ Open your book. Open your book. Open O P E N open แปลว่า เปิดนะนักเรียน เปิดอะไรคะ your book เปิดหนังสือของคุณค่ะ ต่อไปค่ะ Close your book. Close your book. Close C L O S E close แปลว่าปิดนะคะ ตรงกันข้ามกับคำว่า open close ปิดอะไรคะ your book ปิดหนังสือของคุณนั่นเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษอย่างสม่ำเสมอนะ เพื่อที่เราจะได้ใช้ในบทเรียนต่อๆไปค่ะ หลังจากนั้นนักเรียนดูไปที่หน้าที่ 9 เลยค่ะ ในหนังสือเรียนหน้าที่ 9 ด้านบนนะคะ exercise ที่ 3 ค่ะ โจทย์บอกว่า listen and circle. Listen and circle. Listen ก็คือฟังและวงกลม เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปวิดีโออ่านคำศัพท์ให้นักเรียนฟัง ให้นักเรียนวงกลมที่รูปภาพนะคะ ที่ให้ตรงกับคำศัพท์ในคลิปวิดีโอนะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนเตรียมดินสอเลยนะ เพื่อที่เราจะได้วงกลมรูปภาพค่ะ ให้ตรงกับคำศัพท์ที่ครูจะเปิดให้ฟังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วฟังกันเลยค่ะ
Student's Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 3. Listen and circle.
Sit down. Close your book. Listen.
ฟังทันกันไหมคะนักเรียน ในคลิปอ่านคำศัพท์ว่าอะไรบ้างนักเรียนวงกลมไปเลยนะคะ วงกลมให้ตรงกับรูปภาพนะ วงกลมเสร็จหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะ ว่านักเรียนได้วงกลมรูปภาพตรงกับคำศัพท์ในคลิปวิดีโอหรือเปล่า ในคลิปอ่านคำศัพท์คำไหนบ้างคะที่ตรงกับรูปภาพ มีคำว่า close your book, sit down แล้วก็ listen ค่ะ นักเรียนวงกลมถูกต้องไหมคะ ถ้ายังไม่ถูกต้องนักเรียนลบแล้วแก้ไขใหม่ได้เลยนะ ต่อไปค่ะ ครูจะอ่านคำศัพท์ให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่ง และให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งนั้นๆด้วยนะคะเด็กๆ อย่าลืมอ่านตามครูแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งด้วยนะ เริ่มที่คำแรกค่ะ Listen listen Look look Stand up stand up นักเรียนทำยังไงคะ Stand up ยืนนะคะเด็กๆ Sit down sit down นักเรียนนั่งลงหรือยังคะ Open your book open your book นักเรียนเปิดหนังสือหรือยังคะ ต่อไปค่ะ Close your book close your book ปิดหนังสือด้วยนะเด็กๆ หลังจากที่นักเรียนได้อ่านคำศัพท์เกี่ยวกับประโยคคำสั่งทั้ง 6 คำกันไปแล้ว วันนี้ครูจะให้นักเรียนและผู้ปกครองช่วยกันอัดคลิป ที่นักเรียนอ่านประโยคคำสั่งทั้ง 6 คำพร้อมทำท่าทางประกอบด้วยนะ เมื่ออ่านประโยคคำสั่งเสร็จแล้วทำท่าทางเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนส่งคลิปวิดีโอนั้นมาในไลน์ส่วนตัวของครูปุ๊นะ และหากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.1 นะ กรุณาสอบถามมาได้เลยค่ะ สอบถามมาเลยได้เลยนะคะ เด็กๆที่ไลน์ส่วนตัวของครูปุ๊นะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะครูปุ๊หวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเด็กๆ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย